สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่ะ ใหม่สูงกู้ก้อค่ะเนาะ วันออกพรรษาค่ะ หรือว่าภาษาความไตเปิ้นลาดว่า วันออกหว่าอีค่ะพี่น้อง ใหม่สูงค่ะ ใหม่สูงกู้ก้อค่ะเนาะ ปี้โอเด็ตอยู่ตี้วัดป่าเป้าเจ้า อยู่วัดป่าเป้า เทศบาลนครเจียงใหม่เจ้า บรรยากาศภายในงานนะเจ้า ออกหว่าออกพรรษาตี้วัดป่าเป้านะเจ้า วัดป่าเป้า บรรยากาศดีดีเจ้าปี้น้อง บรรยากาศดีค่ะ นี่ค่ะ คนมาทำบุญนะเจ้า ยามเช้า วันออกพรรษา หรือว่าประเพณีออกหว่าอีกค่ะ ของปี้น้องเคอไตแล้วก็ปี้น้องคนเมืองค่ะเจ้า ใหม่สูงค่ะ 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 อันนี้นะเจ้า เปิ้นจำหน่ายสังฆทานดอกไม้เจ้า เจ้า อันนี้นะเจ้าปี้น้อง อันนี้เขาเรียกว่าหออุกปุกอีนะเจ้า ออกพรรษาเพื่อจะเอาผลหมากรากไม้ผัก หรือว่าผลไม้หมากไม้ค่ะเนาะ หมากไม้เอาผักอย่างนี้ค่ะ มาไว้นะคะเนาะ ยามเจ๊าเจ้า อันนี้เป็นประเพณีของปี้น้องเคอไตเฮานะเจ้า แล้วก็ ตังวัดป่าเป้านะเจ้า ตังวัดป่าเป้าเปิ้นจะมีพระธาตุโบราณเนอะ เป็นพระธาตุโบราณที่สร้างมาหลายร้อยปี๋แล้วกั๋นนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮามา อันนี้บริเวณหน้าหออุกปุกอีกค่ะ หออุกปุก ใหม่สูงค่ะ ใหม่สูงค่ะ นี่เป็นหออุกปุก หอเตวดานะเจ้า หออุกปุกหรือหอเตวดาเจ้า สำหรับออกพรรษาออกหว่าเจ้า เจ้า เปิ้นมีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ แม่เขาก็มากั๋นหนำอยู่เนาะ ใหม่สูงค่ะแม่ ใหม่สูงออกพรรษาค่ะ ใหม่สูงออกหว่าค่ะ
อยู่ดีกันทุกคน
ค่ะ ยินจมขอบใจ๋ค่ะแม่ นี่คือหออุกปุกอีเจ้า เปิ้นเอาผักเอาหมากไม้หยังมาค่ะเนาะ มาห้อมไว้ตี้หออุกปุกนี่ค่ะ และสุดท้ายนี้นะเจ้า ในโอกาสออกพรรษานะเจ้า หรือว่าออกหว่าของปี้น้องไตนะเจ้า ปี้โอเดตขออนุญาตอำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเจ้า สำหรับปี้น้องเคอไตค่ะ อวยพรเป๋นภาษาความไตตวยกั๋นละกั๋นค่ะเนาะ ว่าหื้อปี้น้องเฮาเขากู้ก้อ หื้อไหลอยู่ลีกิ๋นหวาน มีเงินหนำๆ มีคำหนำๆ กู้ก้อ ตึงเซ็งกั๋นละกั๋นค่ะเนาะ เฮ็ดสางก็ขอหื้อไหลเถิงตี้เยื่องหมายค่ะ ออกพรรษาออกหว่าปี๋ 2025 ค่ะ หรือว่าปี 2568 นะเจ้า ขอทุกท่านโชคดี มีรอยยิ้ม คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนานะเจ้า เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ขอให้มีความสุขทางด้านร่างกาย จิตใจ การงาน การเงินนะเจ้าเนาะ ความรัก ครอบครัว แล้วก็สิ่งต่างๆ หื้อประสบความสำเร็จกั๋นละกั๋นนะเจ้า โชคดี มีเงินใช้ มีความสุขวันออกพรรษากั๋นละกั๋นนะเจ้า สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่ะ